แมนเล็กได้่น้องเป็นยุ่มเป็นอะนะโอ้ยังเราไม่เนี่ยมบ่บแกกับุทุกคนนี่เืสมัยเก่าเขาต้องมมาจากน้ำเสนี้นี่กรแม่ตัวเล็กห่แม่หมดลแม่แล้วแม่แล้วตัวน้นักิงต้องม่อย้แม่สแม่หนึ่งสานี่นีนี่ vậy tất cả so với <laughs> việc động bất ngờ ngọc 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 ông mày kẻ mày ngọc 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 bàn ngọc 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 thì mà ngọc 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 đi ngọc ngọc

ตัวนี้ตีนี่เนาะเพื่อต้นนี้สิออกเบิดนะนะบดแล้วเอาตัวนี้ออกมาก่อออกับพริเปนี่เนาะโอ้นอองเลยเาตัวเด้อไม่สนี้เมื่อไหร่กันไปเออ แเราไปเห็นยังไปเห็ยังเราไปยังำก้มก้มั้นี <rawd unre> ้ันมันใสอ่ีเอาไปเลยไจได้เยอนี่แม่้องเลยสอันนี่สมอันนี่อ้่ไ้เอาไเลยนะคิได้ใช่ไหมิ้งามได้เอามาได้้ม เพราะเป็นเป็นไหมมุกกลมๆอะไรเนาะมันจมืนอะเนเทงอรเด้อทรงอเด้อน่ห้องนี่หุ๊บเขาาก่อนเขามันมืนนะตะกี้มสโนก

ไม่ได้ปทอยเขามีอีกเาผ้า่ายนี่คนเอาผ้า่านด้หมเดิมเด้อเขาี้อยรถเด้อเด้อผ้าถ่ายึ้นได้มาเด้มามามาพอผาขึ้นผาายบ้าน่ะนเงินบานจะนัเงินไม่ขนุนหมเอาไป่า các cái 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 sẵn cái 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 เดี๋ยวจะท่องแล้วคุณผู้ดแล้วก็เขียนใส่แล้วก่อนนีนะครับมีนมีก็ได้กันนีเถอโบราณเด้อพี่น้องีมีก็ได้กันโบราณแต่สมัยแต่จะปีแล้วว่าเหือนี่ได้แล้วหลายปีเนาะป้าเหือสมัยเก่าพี่เนาะผมงบมาจากน้ำเสียด้เหือนี่เนี่อ่ทายทับนี่นี่ มุมาจากแมนน้ำเซโรนยูลุมนี่พี่น้ UM องน้ำเซโรนยูลุมมุมขึ้นมามมขึ้นมาได้สามปีนี่สามสิปีนี่ลมาตนับเงนนบกัแล้บบาดเโนดนี่มนมีแต่ซับใหญ่มีแต่ซับใหญ่ตเบอร์ซนี่นะตัวลุมมัได้สันเบอร์สามอแล้วเบอร์มเบอร์นะนี่นี่ก no? ็แม่ตัวเลขหนึ่ง โมเมนย์เดียวแมนละแมนและก็นะนักจิ้แล้วมาใุ้อแฮ้วเนต์สี่แมนนี่นะนี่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 ี่่น่่่ีม่นนี่นีอ่่นนน่่่

คนบบุญััแม่่้นดอกบุ่มบเิ่มเยอะเลยเอาอยางดีไหงโอ้ยข้นเขาไดบุญแน่ยางดีไรบุญแน่ยางดีทไมมตันไเลยเดี๋ยวไม่ได้ตันหรอกบางตอนมันเอาขึ้นแล้วเรื่องนี้คอณขึ้นมาสปีห้อไหรอครับปีเหรอเปปีพอได้นำเสี้ยมันเถอะเรื่องนี้เรือบัง

โอกเขอากับ,บุหุทุกคนนี่เลือสมัยเก่าเขาต้องมุ่มมาจากน้ำเซ้นนี้เมื่อก่อนมันสิพผลแต่หัวมันหน่อยนึงเขาจะงุ่มขึ้นมาแต่เอาขึ้นมาใวโขงนี่ก็ประมาณหาปีและสีหาปีนี่เป็นกำลังจัดเตรียมสถานที่เดินวัดเนาะะเสด็จบุญบาทวันเสาร์นี่ ตอนนี้เนีเอาไม้ออกไรใม่ลุ่มใส่กิ๊กกขึ้นหูมันสด้บอกน้อยมาิดตามระเบิดมาสูกันไปจนใจหม้นี่สิานี่ไปส่ม้สินี่่น้องเอ้ยเพื่อเอาคนดดีมึ่ตวนี่มึงสานี่จะเอากิ๊กเมื่อกี้เอาบงไม้ก้องไม้จะเอากิ๊กเมื่อกี้เอานาซีิแข่งแต่ิหาเศร้าิเนาะ ข่งส <sentido. S 2> ิบเหรอังส okay, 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 ิบนะเังสิบโอเค่น้อง้ยเบิ่งต่อลงอีกจบารกิจงานนี่ขุดเพื่อเก่าเพื่อแต่แต่สมัยใดโอเคเบิ่งต่อลงำกันอหอดวัดตอนนี้เอไม่ลงไอ้จั่วใส่งงานไอ้จั่วก่อนมาเลยอ่ะจ้เนะ

cái <tôi> nhiều <thương> <tôi thương> <tôi thương> <tôi thương>